เน่เน่ทุกคนว่าไหม พ่อไม่รักเราแล้วน่ะ พ่อไม่ค่อยเข้ามาหาพวกเราเลย ตั้งแต่พ่อเจอไมค์ครับพ่อก็ไม่ค่อยเข้ามาหาพวกเราเลย จริงๆฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ พ่อเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้นะ ฉันว่าไม่ใช่หรอกพ่อน่าจะลืมพวกเราแล้วแหละ จริงด้วยจริงด้วยฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ใช่ฉันก็คิดเหมือนพวกแกนั่นแหละ พ่ออาจจะไม่รักเราแล้วเขามาเล่นกับพวกเราเลย เสียใจร้องไห้ดีกว่า พ่อกลับมาแล้วทุกคน เป็นยังไงกันบ้างทุกคนโอ้โหเป็นยังไงเจ้าก็อดซิลล่าน้อยเป็นยังไงเจ้าหมาป่าโอ้โหพวกแกตุนบินได้เป็นยังไง พวกเราไม่สนใจพ่อหรอกพ่อทิ้งพวกเราไปเล่นเกมอื่น ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือ พ่อแค่ติดงานน่ะ จริงๆนะพ่อติดงานไม่จริงหรอกพ่อน่ะหนีพวกเราไป พ่อขอโทษเอาล่ะพวกเราหนีพ่อกันเถอะอย่าไปยุ่งกับเขาเขาไปเล่นเกมอื่นเถอะ อย่าหนีพ่อไปสิ พ่อขอโทษพ่อขอโทษที โอ้ทุกตัวหนีผม เอาเจ้าโดโด้แกยังอยู่กับฉันโอ้โหไม่เดินไปแล้ว โอ้ต้องไปขอโทษแล้วสิ ไม่น่าเลย <laughs> เอาล่ะสวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันที่เกม Ark Survival ในแมป Genesis Part 2 กันอีกแล้วนะครับผมอาจจะห่างหายไปนานหน่อยแต่ก็ยังกลับมานะ เอาล่ะวันนี้เรามีแผนว่า เราจะไป จับทีเล็กกัน รอบนี้เราจะมี ตัวที่ ใหญ่สักหน่อยแต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปจับทีเล็กเราจะต้อง เอายาสลบซะก่อน ถ้าไม่มีนี่เราจับไม่ได้ชัวร์ๆผมกะจะเอาเลเวลสัก100ขึ้นน่ะ น่าจะดี โอ้ยติดหลังจากบ้านที่เราสร้างใหม่นี่ค่อนข้างที่จะ <laughs> เข้ายากสักหน่อยนะ โอ้โห พุ่งก่อน โดนไปดิ เฮ้ยตัวนี้อย่าไปยุ่งกับฉันตายไป เราเข้าบ้านฝั่งนู้นเหมือนจะเข้าไม่ได้แล้ว เอาล่ะผมจะ หายาสลบมาสักก่อน เพื่อที่จะเอามาทำเป็น ปืนยาสลบลูกดอกยาสลบ แล้วก็ไปจัดการยิงเจ้าพวกนั้นซะ ครับอันนี้ขึ้นมา ประมาณ70 อัน จะพอไหมนะ น่าจะพออยู่แหละ เราอาจจะคราฟเพิ่มก็ได้เดี๋ยวเราไปเอาเพิ่มก่อน ต้องการหิน อุ้ยข้างในน้ำมีอะไรอ่ะ ในน้ำมีปลา เหมือนมีอะไรไม่รู้ตัวนั้น อ๋อเต่า ก็ว่าอยู่อะไร ไม่ได้เข้ามานาน <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ทุบซะหน่อย โอ้โหไม่โดนไม่ถึง ไม่ได้ โอเค ได้สักที ทำการคราฟลูกธนูเพิ่ม ดูซิว่าลูกธนูตัวนี้ขาดอะไร ขาดฟาง ดังนั้นเราจะไปต่อยไม้กัน ตรงนู้น วันนี้เราต้องได้ทีเล็กสักหนึ่งตัว มาเป็น จ่าฝูงซะหน่อย จริงๆเราก็มีหมาแล้ว ทีเล็กมันไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่แค่หลังๆเนี่ย มันมีตัวที่เก่งกว่าเยอะเลย แต่ผมก็จะจับมันมา ปงไว้ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปขึ้นในตัวนี้ ตุ่นปากเป็ดบินได้ ตุ่นปากเป็ดบินได้นี่เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย มันใช้ได้อรรถประโยชน์อะได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นงานจิปาถะหรืองานอะไรก็ช่างเราใช้มันได้ทั้งหมด เราไปดูทีเล็กก่อนทีเล็กได้อยู่แถวๆบนเขาตรงนู้น ซึ่งเราจะต้องล่อนไป ทำไมรู้สึกว่ามันหนักจังเลย <laughs> มันมีอะไรอยู่ในนี้โอ้โหเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราทิ้งมันนะ อ้วอะไรมาตีเราเนี่ยกำลังทิ้งของ ทิ้งไว้หมดก่อน ทิ้งไป เฮ้ย โอเค เรียบร้อยกระโดดน่าจะไวขึ้นอะไรอยู่ ไอตัวหุ่นยนต์เมื่อกี้มันต้องทำ quest เพื่อที่จะจับมัน เพราะมันยาก เราก็เลยไม่เอามัน แต่มันฟาร์มของดีมากนะ ตัวหุ่นยนต์เมื่อกี้ ตะลุย ดินแดนแห่งไดโนเสาร์ ขอทีเล็กสักตัวได้ไหม ผมอยากได้ทีเล็กสักตัวนึงอุ้ยนี่ไงนี่ไงเจอ โอ้ทีเล็กเทคซะด้วย เหมือนเราจะเคยเจอมันหรือเปล่า86โอเคเอาตัวนี้เลย ผมเลือกตัวนี้เลยไม่ถึงร้อยช่าง แต่มันเป็นทีเล็กเทคไง มันดูสวยหรู ดูงาม เดี๋ยวผมลงไปเฮ้ยเดี๋ยวครับนี่เพิ่มก่อน ครับยาสลบเพิ่มเท่าไหร่ เรามีอยู่200อ่ะน่าจะพออยู่ โอเค โอ้ยเดี๋ยวบินก่อน เฮ้ยแล้วก็ลอยยิง เทคนิคการยิงสัตว์ <laughs> แบบ Genesis Part 2 ลอยยิง ยิงได้ง่ายๆเรามีชุดนี้เราก็จะดีเท่าไหร่ แล้วก็สแกน โอ้โห 9,000 เลยฮะ เกือบถึงหมื่นอ่ะ ตอนนี้เพศเมีย จับได้โดยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนี้มันอัปเดตนะเนี่ย แต่ก่อนมันจะเขียนว่ามันจะไม่เขียนว่าจับ ใครจับได้บ้างหรืออะไรจับได้บ้างเดี๋ยวนี้มันมีคำว่าจับได้ทุกคนเนี่ยดูดินี่ โอ้ ยิงได้ 1,700 อยู่เลย <laughs> น้อยจังเลย อันนี้เป็นหน้าไม้ที่ดีที่สุดของเราละโอ้โหมันจะพอไหมเนี่ยเหมือนจะใกล้พังแล้วฮะ ผมอยากได้ทีเล็กสักตัวหนึ่งไม่งั้นก็เป็นเจ้า เขาเรียกอะไร Reaper Reaper ตัวนั้นจะแข็งแกร่งมากๆ เอามาทำ quest สุดท้าย มันเก่งแบบสุดๆอ่ะ ทีเล็กก็ผมไม่รู้ว่ามันจะสู้ไหวไหม ตอนนี้ได้ 3,000 แล้วฮะ หรืออีกสักพักหนึ่งก็น่าจะได้ น่าจะไหวอยู่มั้ง น่าจะถึงอยู่ สแกนเรื่อยๆ 4,000 ละเหลืออีก 5,000 ผมกลัวว่าหน้าไม้ผมจะพังก่อนเลย จะพังไหมเนี่ย ตอนนี้ 4,500 ละ ต้องเป็นของเราอ่ะบอกเลย แกต้องมาเป็นของฉัน เจ้าทีเล็กเทคสีขาวผมชอบตรงมันสีขาวเนี่ย โอ้โหเทคสีขาว ยังสวย ยิงก่อน เฮ้ยเหมือนจะผมจะเจอกล่องอะไรตรงนั้นตรงนั้น ถ้าเราได้ปืนยิงฉมวกมาก็ดีอยู่ มันจะจับสัตว์พวกนี้ได้ แต่มันก็ได้ไม่นานอ่ะ ยิงสักพักมันก็ <laughs> วิ่งหนีต่อ เราก็ยิงตอนใกล้ๆที่มันจะตายไง เอ้ยไม่ใช่ตายดิ ที่มันจะหลับอ่ะ จะดีมากๆเลย มา จะไปไหนนี่มันเริ่มจะสลบแล้ว มันน่าจะไม่โจมตีเราแล้ว เดี๋ยวเรายิงไปเรื่อยๆ 9,400 น่าจะอีกนานอยู่อะเราต้องยิงมันไปสักพักนึง สแกนอีกไม่ถึงไง ต้นไม้บัง ยิง โดนไหมไม่โดนอีก เราน่าจะต้องเล็ง โอ้โหไม่ได้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมลงข้างล่างกัน เพื่อที่จะ สแกนมันได้ ตอนนี้ 8,800 โอเค น่าจะไหวทีเล็กจะจับง่ายอย่างหนึ่งก็คือมัน ไม่ค่อยที่จะมีสัตว์มาโจมตีมัน ถ้าเป็นไอตัวเล็กๆนี่โอ้โหทีเล็กนี่โจมตีเลยแหละ โอ้หลับแล้ว เยี่ยม ทีนี้เรามาดูแกะตัวนี้นะ แกะตัวนี้ ดูเลเวลมันซะก่อน เลเวล76เอาไงดีฮะ ช่างมันเถอะเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ drop มาใหม่ เดี๋ยวเราขอฆ่าตัวนี้ซะก่อน มันใช้เช็คเค้กอะไรการจับอะซึ่งอีกนานอะที่เราจะได้ ตายก่อน ผมต้องฆ่ามัน เดี๋ยวเผลอไปตีโดนทีเล็กแล้วกัน ฟันตูดใกล้ตายละเรียบร้อยเลยครับ เอาล่ะเอา เนื้อของแกมาให้กับเจ้าทีเล็กของฉันเสีย ข้าผมกลายเป็นวิญญาณไปแล้วสิเราโอ้โหไม่น่าเลยไม่น่ามาอยู่แถวนี้เลยไอ้พวกน้ำใจเลย ฉันไม่ตั้งใจอะนะ แต่แค่เป็นอาหารนั่นโอชาของทีเล็กฉันได้เพราะงั้น มาเป็นอาหารให้ทีเล็กฉันเถอะ ข้าหิวแล้วถึงจะหลับแต่ข้าก็หิว ข้าเป็นเทคทีเล็กแต่ข้าไม่กินน้ำมันข้ากินแค่เนื้อเท่านั้น <laughs> ทีเล็กอะไรกินเนื้อเนี่ยไอ้หุ่นยนต์อะไรกินเนื้อเนี่ย โอ้แปลกประหลาดซะเหลือเกิน ถ้าเราทุบเองกับ เราใช้สัตว์ในการทุบ เนื้อกัดเนื้อ สัตว์จะทำได้ดีกว่า จะได้เยอะกว่าพูดง่ายๆระหว่างนี้เราก็ ไปตรงนู้นไปเอาสัตว์เลี้ยงเราคืน น่าจะไม่นาน ก็น่าจะได้มันมาแล้วเอาเราวิ่งไว โอ้ ไวเกิน อันนี้ นกน้ำแข็งเราก็ได้มาแล้วนกน้ำแข็งเนี่ยเอาไว้ฮิวแต่เรายังไม่ได้ที่ขี่ เราต้องรอสัก พักหนึ่งอ่ะพักใหญ่ๆเอาเลเวลเขาก่อน อุ้ยนก ไอ้นกนี่มัน อย่านะอย่าไปใกล้ทีเล็กจ้ะนะ ผมต้องฆ่าไอ้นกพวกนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวเผลอไปโจมตีทีเล็กเราแย่เลย ฆ่ามัน กระโดดทับ กระโดดทับนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันกระโดดข้ามอะไรพวกนี้ไป แล้วทำให้เราเล็งไม่โดนอ่ะ ฆ่ามัน ตายหรือยังตายแล้ว เรียบร้อยไปเดี๋ยว ว่าแต่ทีเล็กเราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ทีเล็กฉันอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ นี่วิธีการหาคือการแท็กเข้าไปซะโอ้ ได้34ฮะนี่อยู่ตรงนี้ โอเค พอใช้ได้ มีอยู่ ระหว่างนี้เราไปหาก่อนนะ เผื่อจะได้อีกตัว อยู่ไหนเอ่ย หาเสียก่อน อยู่ไหนนะ อยู่ตรงนี้มีไหม ตรงพิงแดดส่องฟ้าคือสัญญาวันใหม่ โอ้โห มีอัลฟา ถ้าเรามีทีเล็กเราก็จะถล่มอัลฟาพวกนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บสะสมของเพื่อที่จะ ไปจับริปเปอร์คิง เราต้องจับมันมาให้ได้ไอ้เจ้าตัวพวกนั้น ริปเปอร์คิงเนี่ย ถ้าไปจับในอีกแบบหนึ่งก็น่าจะ ง่ายกว่านี้นะแต่มันต้องเก็บของนานอ่ะ มันเหมือนกับต้อง สร้างตัวใหม่เลยแหละ ไม่คล้ายกับสร้างตัวใหม่หรอกเราไม่ได้เก็บเลเวลเพิ่มแต่ว่า เหมือนกับว่าไอ้เจ้า เดี๋ยวดูขอดูเลเวลตัวนี้ก่อน สองตัวนี้40โอ้104เยอะอยู่นะ เหมือนกับว่า มันไม่มีเสาอย่างเงี้ยเสามันจะอยู่ในที่ที่แบบเราไปได้ยากอ่ะ ดังนั้นการที่จะ ไปสู่ตรงนั้นเนี่ย มันจะต้องหาของใหม่หมด แต่เลเวลเราก็ยังอยู่อุ้ย120เอาอีกตัวเอาอีกตัว อุ้ยแต่มันจะพังแล้ว ขอไปซ่อมก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมไปซ่อมอันนี้ก่อน ทีเล็กตัวนั้นน่าจะยังไม่ตื่นโอเค บ้านเราอยู่ไหนฮะ ผมจะไปซ่อมของก่อน แล้วกลับมาอีกครั้ง น่าอยู่ฝั่งนู้น หวังว่ามันจะไม่หายไปก่อนนะ บ้านเราอยู่ตรงไหน <laughs> บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมหาบ้านไม่เจอ ไปทางนี้ไหม เจอ120 120นี่น่าจะเยอะสุดละ ในบรรดา สัตว์ที่อยู่ในแบบนี้ โอ้130ไม่ โดดไม่ขึ้น <laughs> ช้ามากเลย สโลว์มากเลย เราต้องทิ้งของแล้ว ทิ้งหินไหม ทิ้งเบอร์รี่ก่อน ไป โอ้ เดี๋ยวเราอัพ นี่เก็บของมันด้วย มืดแล้วดิ เปลี่ยน หมวกขึ้นก่อน โอ้ไปก่อน หิวน้ำซะอีก เปลี่ยน โอเคได้อยู่มองเห็นแล้ว โอ้โหได้แล้วทีเล็ก เราจะจับตัว120ด้วยอ่ะ <laughs> จับดีไหม120มันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ120อ่ะ เดี๋ยวเราลากตัวนี้กลับบ้านไปด้วย แล้วก็ไปซ่อม pickaxe เราซะหน่อยเอ้ยไม่ใช่ pickaxe ซ่อมไอ้ อะไรนะ <laughs> ซ่อม112เยอะอยู่ เดี๋ยวผมขอไปซ่อมหน้าไม้ก่อนผมกลัวว่าจะยิง ได้แป๊บเดียวแล้วมันก็จะพังไปก่อน โอ้ยบินยากซะเหลือเกิน เอาละมา ตามมาไอ้หนู ตามพี่มา เดี๋ยวจะพาไป กลับบ้าน ลงมาเร็วๆอยู่ข้างบนนู่น โอ้หิวน้ำ หิวน้ำอย่างรุนแรง มา ตามมาซะ เดี๋ยวเรากินเบอร์รี่ <laughs> ประทังน้ำก่อน โอ้หวังว่ามันจะไม่เจ็บนะ เอาตัวนี้กลับบ้านอ่ะ เดินมาเร็วๆ เราจับทีเล็กมาเราก็ยังขี่ไม่ได้ <laughs> กลับบ้านกัน อยู่ตรงไหนเอ่ย บ้านฉัน บ้านผมได้อยู่ ฝั่งไหนอะ โอ้ โอ้ยทีเล็กลูกพ่อฆ่ามัน เร็วๆกินมันซะเอองั้นแหละ กินมันเข้าไป อย่ารอช้าโอ้โหมาหลายตัว ฆ่ามันเร็วๆโอ้โหตาย มา ตามพ่อมาไอ้หนู ตามมาทางนี้ มาหรือยัง <laughs> ตามฉันมาโอ้ยขโมยของขโมยของมา ไอ้หนู จะขโมยของฉันเอาของขึ้นมา ผมเกลียดไอ้ตัวขโมยของนี่เลย บางทีมันขโมย ไอ้ลูกดอกผมไปลูกดอกจะสลบ ไปกลับบ้านบ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่ฝั่งนี้ ผมไปซ่อมหน้าไม้ก่อน ตรงนี้มันขึ้นยากอ่ะ <laughs> ขึ้นทางอื่นได้ไหม โอ้ยเดินไม่ได้อ่ะ พุ่ง ค่อนข้างนี่ยากหน่อย พุ่งอีก ป้าบเนี่ย แล้วก็พุ่ง เรียบร้อยพุ่งเข้าบ้าน พุ่งเข้าบ้านอีกรอบ พุ่งเข้าบ้านอีกรอบ ไม่ได้อะ เราต้องทิ้งอ่ะ ทิ้งไป เข้าบ้านซะก่อน โอ้ยเขายากเลย แล้วก็เก็บของมาเห็นไหม ทิ้งไป อุ้ยอันนี้ทำไมมันเป็นของเลย มันไม่เป็นกล่องอ่ะ <laughs> เออเฮีย ไม่เป็นกล่องอ่ะบางอันอ่ะ เอานี่มา แล้วก็ซ่อมแซมซะ พอดีเลยเราได้เหล็กมาเมื่อกี้ ถ้าเราไม่ได้เหล็กมานี่ <laughs> ผมบอกเลยว่าโอ้โหซ่อมอย่างยาก ไหน ได้แล้วโอเค เรียบร้อยพร้อมกับทีเล็ก เราน่าจะไม่จับอีกตัว จับแค่ตัวนี้ก็พอละ เปลี่ยน ปึ๊บ เปลี่ยน ปึ๊บโอเควู้อย่างสวย <laughs> โอ้ละนะ ไหนเอ่ยโอเคครับผม สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอ้โหทีเล็กอย่างสวยตัวดีสีขาวตอนคืนอย่างสวยไว้เจอกันใหม่ในวันหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย